ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ
ไป
ตัวเปิดจ๊ะทิงจา
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นเย็น
ขอต้อนรับเข้าสู่ไฟท์คลับอยุธยา สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพ ทางด้านซ้ายมือของผมชื่ออะไรครับ
พ่อบ้านคลองเตยแลนด์สองครับ
ตอนเตยแดนสอง ฝากอะไรถึงตัวเปิดหน่อย
เดี๋ยวฟันปันปลอมอ่ะฟันในน้ำนมแม่
ปันปลอมน้ำนมขออีกที
ไม่ได้มันบอกผมว่าให้ล้อเจอหน้ามันเดี๋ยวผมมาล้อเจอด้านมัน
ใครเข้าใจก็เข้าใจใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรเราชื่ออะไรครับ
ตัวเปิดจ๊ะทิงจาครับ
ตัวเปิดจ๊ะทิงจาวันนี้ก็เป็นตัวแทนของลิเวอร์พูลด้วย
ใช่
ฝากบอกอะไรเขาหน่อย
ถ้าพ่อบ้านหลับผมมีรถเปย์นะแต่ถ้าพ่อบ้านชนะผมจะหลับและมีเฮนะผมก็ดีใจด้วยนะหวานเจี๊ยบ
เขาพูดมาขนาดนี้แล้ว เอาซะหน่อย
แล้วหลับรู้หลับจนของแท้ไม่เอาของปลอมตัวน้ำลาย เอาให้แน่หน่อยนี่ ถ้าหลับนะหวยให้ที่เอาหูหลับได้นะหมอตรงนั้นที่เอาหูหลับได้
หมอเท่านั้นที่เอาเขาหลับได้ สุดท้ายฝากเขาหน่อย
ก็เดี๋ยวได้หลับแน่นอนนะกลางกระดาษนะ หวานเจี๊ยบ
โอเค Fight Club Thailand ของเราไม่แพ้ไม่ชนะ
มวยเตะกันเดี๋ยวเล่นต่อเลยนะ
ลูกผู้ชาย1 ต่อ
หวานเจี๊ยบ
1 เท่านั้นให้เกียรติซึ่งกันและกันอ่อนน้อมแต่แข็งแกร่งนั่นคือความหมายของสุภาพบุรุษครับ
เอาแล้วครับ
หันหน้าเข้ากัน
วันแดงเดือดของจริงนะวัน
ชกให้เต็มที่นะ
กลางเวที
ป้องกันตัวแล้วออกอาวุธตลอดเวลา
พูดอะไรไม่รู้เรื่องแต่หมัดมวยนะไม่ได้ใช้ปากครับใช้
ผมสั่งเบรกคือเบรกนะเอาให้เต็มที่
วันนี้จะลิเวอร์พูลหรือแมนยูมาดูกันนะครับ จะลิเวอร์พูลหรือแมนยูมาดูกัน ให้ตายเถอะ
หายใจลึกๆหายใจลึกๆหายใจลึกๆเต็มปอด
นี่ครับดูซิกแพคพ่อบ้านคลองเตยครับ เรียกได้ว่าฟิตซ้อมมาเป็นอย่างดี
พร้อมนะ พร้อม
ถ้าพร้อมปรบมือดังๆให้ทุกคน
พร้อม ไฟ
ต้องทำหน้ากันตั้งแต่ต้นยกแล้ว
อย่าหันหลังอย่าหันหลัง เอ๊ะหายใจลึก หายใจลึก
ตัวเปิดจ๊ะทิงจาบอกต้องนะด้วยอุ้ยเตะไม่เตะต้นไข่ทั้งนั้นเลย
ตั้งการ
โอ้โหสุดยอดเลย และนี่ครับมาไกลจากคลองเตยครับเพราะว่าคลองเตยต้องชนะ
ไหวไหม
พ่อบ้านเอง
ได้อีกนะ
ฟิตซ้อมมาเป็น
ตั้งการขึ้นมา
ครับ
ไปพร้อม
สอบมาวันนี้บอก
พร้อมนะ
หวานเจี๊ยบฝากช่องฟิตหน่อย
ไป
ไม่พูดพร่ำทำเพลงการเตะ
อย่าหันหลังอย่าหันหลัง อย่าหันหลัง เบรก เบรกไป ถอดฟันยางก่อน ถอดปล่อย ปล่อยฟันยางก่อน
1 นาทีผ่านไปครับ1 นาทีผ่านไป
ใจลึก
โอ้ยพ่อบ้านคลองเตยนี่สุดยอดนะจ๊ะทิงจาบอกกูยังไหวนะพ่อบ้านนะ อย่า หายใจดีครับพ่อบ้าน ต้องให้น้ำให้แก
ได้สักก๊อกไหม ได้อีกรอบนะ โอเค
ขอเสียงหน่อยแม่ขอเสียง
ขออีกรอบนะขออีกรอบ อีกก๊อกหนึ่งอีกก๊อกหนึ่ง ไป ไฟ
นาทีผ่านไป
เตรียมแหวกพยาบาลไว้ด้วย
ต่อไปนะเข้ามาดูการพ่อบ้านคลองเตยหน่อยนะครับ
ไปนะ โอเคยกเลิกครับ
ใจแกได้ครับแต่สภาพร่างกายไม่เอื้ออำนวยครับ1 นาทีนะฮะ1 นาทีเท่านั้นนะ ขอบคุณทุกคนมากนะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับขอบคุณชาวอยุธยาขอบคุณคนดูทุกคน
เอาเท่านี้พอ
เอาชนะกับยุทธยานะ ไปรุ่นยุทธยาหวานเจี๊ยบ
ตัวผู้ชายจัดมันเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวลูกผู้ชายก็จัดมันเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมนไม่สนว่าใครจะเบาหรือหน้าไหนจะไฟแรงเพราะเนี่ยคือ Fight Club ในไทยแลนด์ไทยแลนด์ขอโทษนะครับพี่น้องพอดีชอบความสะใจแบบเลือดเปื้อนหน้าไม่สนแล้วว่าเหงื่อใครแม่งจะไหลมาเปื้อนเสื้อผ้าในตอนนี้กูอยากจะฟัดศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าจะฟัดก็ฟัดกันเลยไอ้สัตว์มึงอย่ามาทำเรื่องตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ย